แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดครับวันนี้เงินเข้าแล้วครับสำหรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าที่บัตรประชาชนครับผมส่วนวงเงินที่เหลือเดือนนี้ก็จะมาชี้แจงกันในคลิปนี้นะครับรวมถึงการเตรียมเพิ่มวงเงินค่าน้ำมันให้กับผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นเวลาสามเดือนในช่วงปลายปีนี้นะครับรวมถึงสรุปโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไร่ละห้าร้อยบาทว่ามีปุ๋ยสูตรไหนกันบ้างแต่ก็เป็นข่าวร้ายที่ว่าจะไม่มีเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับรายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเริ่มวันแรกของเดือนเลยครับวันนี้เงินเข้าแล้วครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้าที่บัตรประชาชนนะครับเป็นวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทแล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่วนวงเงินค่าก๊าซหุงต้มก็จะเริ่มรอบสามเดือนใหม่แล้วครับก็คือแปดสิบบาทในรอบเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนหกเจ็ดได้รับรอบใหม่แล้วครับกดเป็นเงินสดไม่ได้และไม่สะสมในเดือนต่อไปจะมีการสแกนใบหน้าตอนใช้สิทธิ์ด้วยนะครับผมส่วนท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสแกนใบหน้าก็แนะนำติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการสแกนใบหน้าใหม่กรณีที่สแกนใบหน้าอย่างไรก็ไม่ผ่านนะครับ ส่วนเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรยังคงได้รับอัตราปกติหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับโอนวันพุธที่สิบกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับส่วนค่าป่วยการค่าตอบแทนอสมอสสจะโอนในวันจันทร์ที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดครับรับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ส่วนการปรับเพิ่มก็มีการปรับเพิ่มเป็น สองพัน บาทเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้วจนถึงเดือนที่ได้รับก็คือเดือนนี้เลยปรับเพิ่มเป็น สองพัน บาทมีการจ่ายตกเบิกไปแล้วเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับผม ส่วนเงินผู้พิการสองร้อยบาทสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเร็วขึ้นหนึ่งวันคือวันศุกร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมหกเจ็ดโอนเข้าพร้อมเพย์เลขประชาชนสิบสามหลักครับหรือโอนเข้าบัญชีเดียวกันที่รับเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนสิ้นเดือนวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกเจ็ดก็จะมีการโอนเงินส่งเคราะห์บุตรแปดร้อยบาทสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตราสามสาม สามเก้าครับส่วนประกันสังคมมาตราสี่สิบทางเลือกที่สามจะรับอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมส่วนถ้าท่านใดที่เข้าเกณฑ์ทั้งเงินส่งเคราะห์บุตรแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรก็จะรับทั้งสองวงเงินได้เลยแต่ว่าจะลงทะเบียนคนละที่นะครับก็คือ ถ้าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรจะลงทะเบียนที่ประกันสังคมถ้าเป็นเงินอุดหนุนบุตรจะลงทะเบียนที่เทศบาลอบตหรือว่าสำนักงานเขตของท่านจะขึ้นกับพม.จังหวัดนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรลงทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคมหรือว่าลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้ครับผม ส่วนสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับตามปกติครับลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวใช้สิทธิ์ได้ตลอดโครงการครับค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับรับสิทธิ์ผ่านบิลแจ้งค่าไฟฟ้าเลยนะครับ ข่าวต่อไปเกี่ยวกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาแล้วว่าจะมีการใช้สิทธิ์ผ่านแอปธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Mobile ครับโดยวิธีการลงทะเบียนก็คือจะเป็นการลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชันธกสที่ชื่อว่า บี เอ เอ ซี Mobile ชาวนาจะรับไร่ละห้าร้อยบาทนะครับครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับที่สนับสนุนการซื้อปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยเคมีปุ๋ย อินทรีย์และสารชีวพันธุ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับทั่วประเทศเลยเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตข้าวให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นครับสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ผ่านแอปพลิเคชันธกส บี เอ เอ ซี Mobile ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปจนถึงปีหน้าเลยครับพฤษภาคม หกแปด วิธีการลงทะเบียนก็คือจะเริ่มให้เกษตรกรแจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์ตามระบบข้อมูลโครงการผ่านแอปพลิเคชันของธกส บี เอ เอ ซี Mobile ครับหลังจากนั้นเกษตรกรก็จะชำระเงินสมทบค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์ตามที่แจ้งความประสงค์ หลังจากนั้นก็จะรับปุ๋ยและชีวพันธุ์ณจุดส่งมอบภายใน สามสิบ วันเป้าหมายก็คือเป็นเกษตรกรชาวนาที่ขึ้น ทะเบียนแจ้งปลูกในการปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับ สี่แสน อ่า สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นกว่าครัวเรือนนะครับโดยจะแบ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วไปประมาณ สี่จุดสี่แปด ล้านครัวเรือน พื้นที่ ห้าสิบสี่ ล้านไร่ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณ สองแสน ครัวเรือน พื้นที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ล้านไร่ครับ โดยแอปพลิเคชันธกสก็โหลดได้ผ่านทางมือถือ Android แล้วก็ iPhone ถ้าท่านผู้ชมที่มีบัญชีธนาคารธกสแล้วก็ติดต่อธนาคารธกสในการโหลดแอปได้ ถ้ามีบัญถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถติดตั้งแอปธกสได้ผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ติดต่อที่ธนาคารธกสก็ได้ในเบื้องต้นนะครับ ไม่ต้องรอวันลงทะเบียนก็ได้ เพราะว่าจะเริ่มลงทะเบียน สิบห้า กรกฎาคม ปัจจุบันก็ใครที่ไม่มีแอปธนาคารธกสก็ติดต่อธกสเพื่อทำแอปได้นะครับ ปุ๋ยและชีวพันธุ์ สิบหก สูตรที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะมีดังนี้ครับ ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ สิบ สิบสอง สามสิบ สามสาม สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ หรือว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ สิบแปด สิบสอง หก สิบหก แปด แปด สิบหก สิบสอง แปด สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ปุ๋ยสับสูตรเสมอครับ สิบห้า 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 สิบหก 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 สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับส่วนปุ๋ยอินทรีย์ครับก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรมหรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็สูตรที่สิบหกก็คือชีวพันธุ์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายนะครับทั้งสิบหกสูตรนี้ก็จะเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับเริ่มต้นพร้อมกันนะครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันธกสสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่แจ้งปลูกปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นตอนนี้โครงการคาดว่ายกเลิกแล้วไม่มีการจ่ายอีกต่อไปสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่มีการจ่ายแล้วนะครับ ส่วนข่าวต่อไปเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนนี้ยังต้องรอที่ประชุมครม.อนุมัติก่อนนะครับโดยเงื่อนไขก็คือจะต้องได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านประชาชนแล้วเท่านั้นครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันนะครับจะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อคนต่อเดือนเริ่มเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมหกเจ็ดครับทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก่อนนะครับผมถึงจะมีการดำเนินการครับส่วน การตรึงราคาก๊าซ แอล พี จี ก็จะมีการตรึงราคากันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีความเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันอย่างไรก็จะมีการแจ้งข่าวกันต่อไปนะครับ ส่วนการที่จะปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนั้นอันนี้เดี๋ยวผมจะติดตามข่าวสารมาให้อีกทีจากเดิมก็คือจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนมิถุนายนหกเจ็ดตอนนี้ก็มีการเลื่อนออกไปนะครับทางนี้คาดว่าถ้าเดือนนี้กรกฎาคมจะเข้าที่ประชุมเมื่อไหร่จะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ก็มีเมนูปรากฏที่แอปทางรัฐแล้วสำหรับเมนูการลงทะเบียนแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับมีการขึ้นข้อความว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้สำหรับการลงทะเบียนโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เตรียมพร้อมกันสำหรับแอปทางรัฐก็โหลดมาไว้ก่อนได้ไม่มีปัญหาใครที่ต้องการลงไว้ก่อนที่มือถือก็โหลดมาใช้ก่อนได้ซึ่งผมก็มีคำแนะนำแปะไว้ที่ลิงก์ที่หน้าไบโอของผมนะครับ ส่วนเงินดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับคนที่ไม่มีมือถือก็มีการใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน โดยกำหนดออกมาก็คือคนที่ไม่มีมือถือ ผู้ป่วยติดเตียง คนชรา ผู้พิการ สามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้ แต่ก็ต้องรอประกาศกันก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้ครับ หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด สำหรับวงเงินต่างๆที่เข้ากัน แล้วก็การเตรียมที่จะปรับเพิ่มวงเงินค่าน้ำมันสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็รายละเอียดของปุ๋ยคนละครึ่งไร่ละ ห้าร้อย บาทนะครับ สูตรทั้ง สิบหก สูตรเลย ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็จะไม่มีแล้วนะครับผมคิดเห็นกันอย่างไรบ้างสำหรับข่าวสารก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ทักทายกันได้ท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นวันแรกของเดือนเลย หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด ก็สู้ๆกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยครับ ศีลห้านำมาซึ่งสุขนำมาซึ่งโภคทรัพย์นำมาซึ่งการบรรลุธรรมนิพพานเลยทีเดียว มีความรักเมตตาต่อกันจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ค่อยๆขับรถขับรางกันท่านผู้ชมจะได้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ